ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันจันทร์ วันที่หนึ่ง เดือนที่สี่ ในหัวข้อเรื่อง ข้อความสำหรับทั้งโลก และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้า เพราะว่าความรักของพระคริสต์ควบคุมเราอยู่ เรามั่นใจเช่นนี้ว่า มีผู้หนึ่งสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน ดังนั้นทุกคนจึงตายแล้ว และพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อทุกคน เพื่อบรรดาคนที่มีชีวิตอยู่ จะไม่อยู่เพื่อตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าไม่ได้กำลังถือโทษความบาปของมนุษย์ พระองค์ไม่ได้ทำ เพราะว่าพระเยซูได้สิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนแล้ว บางคนอาจพูดว่า ฉันคิดว่าพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อคริสเตียน ไม่ แต่เพื่อคนทั้งโลก สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเก้า ฉบับ เอ็น ไอ วี กล่าวว่า พระเจ้ากำลังทำให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์เองในพระคริสต์ ไม่ทรงถือโทษความบาปของมนุษย์ต่อพวกเขา และทรงมอบหมายข้อความแห่งการคืนดีนี้ให้แก่เรา พี่น้องคะ จงสังเกตว่า ข้อความนี้บอกว่าพระเจ้าอยู่ในพระคริสต์ กำลังทำให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์เอง ทำไม? เพราะว่าพระเยซูได้ทรงจ่ายราคาเพื่อทุกคน เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์ เราทุกคนก็ตายในพระองค์ ในความคิดแห่งความยุติธรรม เราอยู่ในพระองค์ ในการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมา โลกทั้งโลกก็ได้รับโอกาสให้ได้รับชีวิตนิรันดร์ นั่นคือชีวิตแห่งความชอบธรรม นั่นคือเหตุผลที่ข้อความของเรา คือข่าวประเสริฐของพระองค์ต่อคนทั้งโลก ภารกิจของเรา คือการบอกคนทั้งโลก ว่าพระเยซูทรงจ่ายเพื่อความรอดของพวกเขา ดังนั้น พวกเขาจึงไม่ต้องตายหรือถูกพิพากษาอีกต่อไป พระเยซูถูกพิพากษาเพื่อคนทั้งโลก พี่น้องคะ สำหรับทุกคนในโลกทุกวันนี้ที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่ ชีวิตนิรันดร์มีอยู่แล้วในขณะนี้ ทั้งหมดที่พวกเขาต้องทำคือ เชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ ในการกระทำแทนแห่งความรอดของพระองค์ กล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู เหนือชีวิตของพวกเขา และพวกเขาก็จะถูกนำเข้าสู่การตระหนักรู้ ประสบการณ์ และการเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ ผู้ทรงพระชนม์อยู่ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ ขอบพระคุณพระบิดา ที่ส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์เพื่อทั้งโลก ด้วยเหตุนี้ ทำให้ทุกคนสามารถ เชื่อในพระราชกิจแห่งการทดแทนของพระองค์ และกล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ เพื่อรับชีวิตนิรันดร์ได้ ขอบพระคุณสำหรับชีวิตนิรันดร์ในข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเยซูคริสต์ไม่ได้สิ้นพระชนม์เพื่อคริสเตียน แต่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อทุกคนค่ะ สำหรับทุกคนในโลกทุกวันนี้ ที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่ ชีวิตนิรันดร์นั้นมีอยู่แล้วในขณะนี้ ทั้งหมดที่พวกเขาต้องทำก็คือ เชื่อในการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ค่ะ และนี่คือเหตุผลที่เราควรประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า บอกคนทั้งโลกว่าพระเยซูทรงจ่ายเพื่อความรอดของพวกเขา และด้วยเหตุนี้จึงจะทำให้ทุกคนสามารถเชื่อในพระราชกิจแห่งการทดแทนของพระองค์ และกล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ เพื่อรับชีวิตนิรันดร์ได้ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์